สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องคนรักพระเครื่องทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านเฮงๆพระเครื่องได้มีพระบ้านๆมาแบ่งปันนะครับ ท่านใดสนใจโทร ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ เช่นกันนะครับ ทางร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรี ไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากพี่ๆน้องๆทั้งหลายนะฮะที่เข้ามาดูนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆพระเครื่องด้วยนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ พี่ๆดูกันไปเรื่อยๆ ถูกใจองค์ไหนรักองค์ไหนชอบองค์ไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยนะฮะ หรือดูไม่ชัดเจนไงก็ทักไลน์มาดูเรื่อยได้นะพี่นะ มารับชมรายการที่หนึ่งกันเลยนะครับ รายการที่หนึ่งก็เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะฮะ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะฮะ ปีศูนย์สามนะพี่ ปีศูนย์สามนะฮะบล็อกสายฝนนะพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะครับนี่ฮะเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นี่ฮะหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆกันเลยนะฮะนี่ดูนะพี่นะนี่ดูนะนี่เหล็กเกล็ดที่สวยคมชัดเลยนะครับนี่ฮะสายฝนคมๆเลยพี่นี่เส้นขนแมวคมๆเลยส่วนเก่าๆสวยๆเลยฮะเนี่ยเป็นเหรียญลมดำสวยๆเลยนะพี่นะนี่เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะฮะนี่อายุเจ็ดสิบสองปีนะพี่นะเก่าๆสวยๆเลยผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นนะฮะหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะฮะเหรียญโบสถ์ลั่นนะฮะสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่เห็นไหมพี่นี่เก่าๆสวยๆเลยนะนี่หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะเหรียญสองพี่น้องหรือเหรียญโบสถ์ลั่นนะนะดูหูคอดๆเลยนะพี่นะหูคอดๆเลยนี่ตาหลวงพ่อสองชั้นเลยเห็นไหมฮะเก่าๆสวยๆเลยนะนี่ขอบตัดคมๆเลยพี่ขอบตัดคมๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ดูด้านหลังนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆเลยนะเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่นี่สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเพลินนะหลวงพ่อเพลินวัดหนองไม้เหลืองนะพี่นะสองสี่เก้าห้านะพี่นะนี่สองสี่เก้าห้าเนื้อทองแดงดูเส้นขนแมวนะพี่เส้นขนแมวที่ศีรษะท่านเห็นไหมฮะนี่ตาคมๆลึกๆเลยนะพี่นะตาคมๆลึกๆเลยเก่าๆสวยๆเลยนะหลวงพ่อเพลินนะพี่นะนี่ดูขอบตัดนะพี่นะเก่าๆสวยๆนะสองสี่เก้าห้านะครับสองสี่เก้าห้านี่นี่เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยนะพี่นะสวยๆเดิมๆเลยฮะผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาไปเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะสองสี่หกห้าพี่อันนี้บล็อกโมมีไส้นะพี่นะบล็อกโมมีไส้หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่ หูเชื่อมห่วงเชื่อมเห็นไหมพี่สวยเลยนะพี่นี่องค์นี้สวยเลยนะฮะ หลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะพี่นะเก่าๆสวยๆนะฮะขอบกระบอกนะอันนี้ขอบกระบอกพี่ สวยเดิมเลยฮะนี่บล็อกโมมีไส้นะครับอันนี้บล็อกโมมีไส้ เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะเก่าๆเดิมๆเลยนะครับนี่ สวยเดิมนะฮะหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามผมขอห้าร้อยบาทพอห้าร้อยบาทพี่ ต่อมาเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโลนะพระอาจารย์ฟั่นอาจาโลวัดอุดมสมพรนะพี่นะ วัดอุดมสมพรเก่าๆสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ นี่เป็นเหรียญงามเอกนะบล็อกงามเอกนะพี่นะบล็อกงามเอกเก่าๆสวยๆเดิมๆเลย นี่ขอบตัดคมๆเลยนะพี่ขอบตัดคมๆเลยฮะนี่วัดอุดมสมพรนะพี่นะ นี่สวยเดิมเลยพี่นี่ฮะสวยๆเดิมๆนะฮะนี่มีเส้นเนื้อเกินอยู่ที่ ใต้บาทเห็นไหมฮะนี่ใต้บาทเส้นเนื้อเกินนะสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่สวยเดิมแบบนี้ผมขอเพียงห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขามาไดอิฐนะฮะหลวงพ่อแดงวัดเขามาไดอิฐปีศูนย์สามนะฮะบล็อก อันนี้เป็นสองบาทนะพิมพ์สองบาทพี่ พิมพ์สองบาทนะฮะเก่าๆสวยๆแล้วเห็นเส้นขนแมวไหมพี่ที่ศีรษะท่านนะคมชัดเลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยนะนี่ดูนะฮะที่บ่าท่านก็มีนะครับ นี่เก่าๆสวยๆเลย สวยๆเดิมๆเลยฮะนี่ดูบ่าคมนะบ่านูนๆเลยนะพี่ บ่านูนๆกันเลยนะพี่นะนี่ นี่เป็นเหรียญลมดำนะพี่นะเหรียญลมดำหลวงพ่อแดงนะฮะพิมพ์สองบ่านะพี่นะ นี่ฮะอีกฝั่งหนึ่งพี่ดูนะครับนี่ขอบตัดคมๆเลยนะพี่นะนี่สวยเดิมนะฮะหลวงพ่อแดงสองบ่านะพี่นะผมขอห้าร้อยบาทนะฮะเหรียญลมดำนะพี่เนาะ ต่อมาฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงเหมือนกันพี่พิมพ์สองบ่าเหมือนกันนะพี่นะ นี่พิมพ์สองบ่าเหมือนกัน สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่หลวงพ่อแดง ดูหูห่วงพี่คอดๆเลยนะ เห็นไหมเส้นขนแมวที่ศีรษะท่านนะคมชัดเลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยครับหลวงพ่อแดงดูหางงองูนะพี่นะเฮ้หางงองู สวยเดิมเลยนะพี่นะดูดูนะนี่สวยเดิมเลยครับ นี่ฮะบ่า นูนๆเลยนะพี่นะ ขอบตัดคมๆเลยพี่นี่บล็อกหมายเลขเจ็ดสวยๆนะ ผิวเรียบๆหูปิ้นๆเลยนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยพี่ดูนี่เห็นไหมพี่นี่ชัดไหมครับ นี่ฮะเก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะหลวงพ่อแดงวัดเขามาได้อิฐนะขอห้าร้อยบาทเช่นกันนะฮะ ต่อมาเป็นเหรียญ เหรียญแปดรอบนะฮะเหรียญปกแปดรอบนะพี่นะเหรียญปกแปดรอบหลวงปู่ทิมนะฮะวัดละหารไร่พี่ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เก่าๆสวยๆแล้วฮะเหรียญ เนี่ยต่อโค้ดเห็นไหมพี่ ต่อโค้ดสวยๆเลยพี่ดูเห็นไหมชัดๆเดี๋ยวดูหน้าปกพี่หน้าปกนี่สวยๆเลยนะ คมๆชัดๆเลยนะดูหูห่วงพี่ดูรอยเจาะ สวยเดิมเลยนะพี่นะสวยเดิมเลยพี่ดูขอบตัดดินี่ นี่ขอบตัดนี่สวยเลยนะพี่ นี่ฮะ นี่วัดละหารไร่ระยองพี่นี่เก่าๆสวยๆนะหลวงปู่ทิมอิสริโกนะพี่นะ นี่ตรงนี้มีนูนๆด้วยนะพี่นะนี่ เก่าเลยพี่เก่าสวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ ปกหลวงปู่ทิมนะนี่ผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันพี่ห้าร้อยบาทเนาะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นพี่หลวงพ่อเปิ่นรุ่นพิเศษนะฮะ ปีหนึ่งเก้าพี่นี่ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระพี่นี่นครปฐมนะพี่นะ นี่หลวงพ่อเปิ่นเห็นไหมพี่เห็นเม็ด ผดไหมพี่เม็ดผดนะหนึ่งสองสามสี่ห้าเลย ห้าเม็ดคมๆเลยนะพี่นะนี่ รุ่นพิเศษเก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ฮะเม็ดผดขึ้นที่ขอบบนเหรียญเห็นไหมพี่นี่หลวงพ่อเปิ่นที่หูมันจะมีติ่งนะติ่งข้างหูนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยนะครับ นี่เก่าๆเดิมๆเลยขอบตัดคมๆนะฮะนี่หลังเสือพี่ เสือสวยๆเลยนะนี่หางเสือเห็นไหมพี่ ตรงก้นเสือจะมีเหมือนรอยนะพี่นะ เหมือนรอยขนแมวนะพี่นี่เก่าๆสวยๆเลยนะ นี่สวยๆเดิมๆกันเลยพี่นี่หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระพี่ปีหนึ่งเก้านะผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาทเนาะต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะพี่หลวงพ่อเกษมเขมโกปีหนึ่งเจ็ดนะฮะกองพันลำปางนะพี่นะนี่กองพันลำปางพี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะเนี่ย เห็นไหมพี่นี่สวยเดิมเลยพี่ดู ดูหูแล้วพี่นะดูหูนี่เป็นรอยเหมือนกงจักรนะพี่นะเป็นรอยเหมือนกงจักรเลยนะต่อคมๆเลยพี่นี่เม็ดเนื้อเกินเห็นไหมพี่ นี่เส้นขอบวิ่งคมชัดเลยนะขอบในพี่นี่ขอบตัดสวยๆเลยนะพี่นะ ขอบตัดสวยคมเลยฮะปีหนึ่งเจ็ดต่อโค้ดเห็นไหมพี่นี่ต่อโค้ดคมๆเลยนะครับ นี่มีเส้นเนื้อเกินที่คำว่าพ่อเลยนะนี่ตรงออ่างเห็นไหมพี่ เก่าๆสวยๆนะฮะสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะพี่นะ นี่กองพันลำปางพี่เหรียญหลวงพ่อเกษมนะพี่นะผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อปานพี่วัดบางเฮียนะสองสี่แปดสามพี่สองสี่แปดสามหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะพี่นะ หูเชื่อมห่วงเชื่อมนี่เก่าๆสวยๆเลยฮะหลวงพ่อปานวัดบางเฮียเห็นไหมพี่ เลขสามนี่มีขีดยาวไปถึงไม้หันอากาศเลยนะฮะนี่เก่าสวยพ่อพานมีขีดเห็นไหมฮะ สวยๆเดิมๆดูหน้าตาหลวงพ่อนะคมๆเลยนะพี่นะเป็นขอบกระบอกนะพี่นะนี่ขอบกระบอกสวยเดิมแล้วนี่มีรอยแตกเนื้อแตกเห็นไหมพี่ นี่วิ่งคมๆเลยยันคมๆเลยฮะเก่าๆเลยพี่เหรียญนี้เก่าเดิมเลยนะพี่นะเก่าเดิมเลยผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญปากตาลนะหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมพี่ เหรียญปากตาลหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมสองสี่แปดหกนะพี่นะ สองสี่แปดหกนี่เก่าๆสวยๆเดิมๆในดูเส้นขนแมวที่สังคติเห็นไหมพี่ เส้นยาวขึ้นไปที่ศีรษะท่านก็มีเห็นไหมพี่นี่ เส้นเนื้อเกินเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยครับนี่ นี่ฮะนี่เก่าๆเดิมเลยพี่นี่เห็นไหมเห็นนี่ชัดไหมพี่ สวยเดิมเลยดูขอบตัดนะพี่นะ นี่ขอบตัดคมๆเลย หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมผมขอห้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นเหรียญพระเจ้าตากสินมหาราชนะฮะเหรียญพระเจ้าตากนะฮะปีหนึ่งแปดพี่ปีหนึ่งแปดนะฮะเจ้าตากสินนี่สวยเดิมเลยพี่ดูต่อโค้ดเห็นไหมพี่ต่อโค้ดสวยๆเลยนะ คมๆเลยฮะดูมีดดูหมวกคมๆเลยดูหูเหรียญนะพี่นะ สวยเดิมเลยพี่ นี่ฮะสวยเดิมเลยนะฮะ เก่าๆเดิมๆเลยดูขอบพี่นี่ขอบตัดเดิมๆเลยนะ ปีหนึ่งแปดสวยๆเลยพี่นี่ดูหมวกท่านนะ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่สวยเดิมเลย เหรียญพระเจ้าตากสินนะนี่ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านพี่หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านพี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะดูหูห่วงคอดๆเลยเนี่ย หูห่วงคอดๆดูหน้าตาคมๆดูเส้นหน้าผากพี่คมมากเลยนะ เก่าๆสวยๆเลยหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะนี่ สวยเดิมเลยพี่ นี่ฮะสวยเดิมเลยฮะดูนะพี่นะนี่ดูด้านหลังพี่ดูยันเนี่ยคมๆเลยนะฮะ เนี่ยมีเลเส้นขนแมวขึ้นที่ยันสองฝั่งเลยเห็นไหมพี่นี่ เก่าๆสวยๆเลยฮะนี่เก่าๆสวยๆเลยนะครับหลวงพ่อเอียนะผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงพ่อดุลนะวัดบูรพารามปีศูนย์แปดนะพี่นะกระไหลทองนะ สวยๆเลยนะฮะเหรียญ นี่หลวงพ่อดุลนะที่ เหรียญจะเขียนหลวงพ่อดูลนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเลยฮะนี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่สวยเดิมเลย ขอบตัดคมๆเลยพี่ดูขอบตัดคมๆเลยนะนะปีศูนย์แปดเนื้อเกินที่เลขสองเห็นไหมพี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเนื้อทองแดงนะพี่นะรุ่นแรกนะเป็น หูในตัวนะพี่นะ สองสี่เจ็ดสามมีรอยจานซ้ายขวาพี่รอยจานซ้ายขวาฮะมีขีดอยู่ที่นี่ เก่าๆสวยๆเลยฮะรอยจานซ้ายขวา หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนพี่สวยเดิมเลยฮะนี่ดูขอบตัด หลังเรียบๆเลยพี่มีรอยจานด้วยนี่เห็นไหมครับนี่หูปิ้นๆเลยนะ หูปิ้นๆเลยเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนพี่ผมขอห้าร้อยบาทนะครับ ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญพุทธซ้อนนะฮะเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวด พระอาจารย์ทิมนะฮะหลังสถูป หลวงปู่ทวดนะฮะปีศูนย์เก้าพี่ กระไหลทองนะฮะเสมาพุทธซ้อนนี่นี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ นี่สวยเดิมเลยหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะพี่นะ สวยเก่าเดิมเลยนะพี่นะดูหน้าหน้าตาคมๆเลยนะพี่นะ ดูขอบตัดนี่คมๆชัดๆเลยนะพี่นะ นี่ฮะศูนย์เก้าฮะ สวยๆเดิมๆนะฮะนี่มีขีดที่สถูปเห็นไหมพี่ มีขนแมวขึ้นขีดยาวๆเลยนะฮะนี่ เก่าๆสวยๆเลยนะฮะนี่ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญชินราชพิมพ์นมโตนะชินราชพิมพ์นมโตหลวงปู่สุข ผมดูไปของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะฮะขอบกระบอกพี่นี่หูเชื่อมห่วงเชื่อมหลวงปู่สุขนะกระไหลทองพี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ สวยเดิมเลยพี่นี่ขอบกระบอกสวยๆเลยพี่ นี่ฮะดูเม็ดไข่ปลานะเข้าตำราเลยนะพี่นะนี่ด้านล่าง คมชัดด้านบนจางๆนะพี่นะนี่สวยเดิมเลยนะหูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกดูขอบปิ้นๆเลยนะพี่นะขอบปิ้นๆเลยนะพี่นะนี่สวยเดิมเลยครับ สวยเดิมเลยนะนี่ชินราชพิมพ์นมโตผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะต่อมาเป็นหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือพี่วัดท่ากระบือหน้าแก่ยันหยิกนะฮะสองสี่แปดสี่นะพี่นะนี่ สวยเดิมเลยพี่ นี่ฮะหลวงพ่อรุ่งเห็นไหมพี่สวยเดิมเลยไหมครับนี่ดูเหรียญนะ พื้นเหรียญจะไม่เรียบนะหลวงพ่อรุ่งเนาะขรุขระขะหน่อยนะนี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะฮะหลวงพ่อรุ่งนะฮะนี่ขอบตัดเดิมๆคมๆนะ สองสี่แปดสี่นะฮะนี่ หน้าแก่ยันหยิกดูนะฮะนี่ยันหยิกๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยหลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือพี่วัดท่ากระบือผมขอห้าร้อยบาทนะฮะห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงพ่อท่านเขียวนะหลวงพ่อท่านเขียววัดหลงมนนะพี่นะวัดหลงมนปีหนึ่งสามนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆเลยนะฮะนี่พ่อท่านเขียวนะ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ข้างหูมันจะมีขีดนะพี่เห็นไหม สวยๆเดิมๆเลยนี่ดูเหรียญคมๆชัดๆนะนะ หลวงพ่อท่านเขียววัดหลงมนหรือหลงมนนะพี่นะ สวยเดิมเลยปีหนึ่งสามนะฮะนี่เก่าๆสวยๆเลยพี่ นี่ฮะเก่าสวยเดิมเลยนะพี่นะ นี่ สวยๆเดิมๆเลยผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญป้องอ้อยนะเหรียญป้องอ้อยหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วปีหนึ่งแปดนะพี่นะหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้วบล็อกบ่าแตกนะพี่นะนี่ นี่ฮะบ่าแตกมาถึงจีวรนี่เลยเห็นไหมพี่ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะดูนี่ดูหูห่วงดูหน้าตานะที่หน้าผากก็มีรอยแตกเห็นไหมพี่ มายันจมูกเลยนะพี่นะ นี่ดูเส้นใต้คอเห็นไหมคมชัดเลยนะพี่นะเส้นใต้คอดูหูลึกๆตาลึกๆเลยพี่ สวยเดิมเลยฮะนี่ขอบตัดคมๆเลย เก่าๆสวยๆและปีหนึ่งแปดนะฮะนี่สวยเดิมเลยฮะดูเหรียญ สวยเลยนะพี่เหรียญนี้นะเก่าๆเดิมๆนะฮะหลวงพ่อเพิ่มพี่ วัดกลางบางแก้วนะผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะห้าร้อยบาทพอ ต่อมาพี่ต่อมาเป็นหลวงพ่อคลิ้งนี่หลวงพ่อคลิ้งวัดถลุงทองพี่ปี สองสี่ สองศูนย์ เก่าๆสวยๆเลยพี่สองห้าสองศูนย์พี่ ขออภัยฮะหลวงพ่อท่านคลิ้งฮะพ่อท่านคลิ้งนี่ วัดถลุงทองเห็นไหมพี่นี่เก่าๆสวยๆแล้วเก้าสิบสองปีนะพศสองห้าสองศูนย์ สวยเดิมเลยนะฮะนี่หน้าตาคมๆเลยพี่หน้าตาคมๆชัดๆเก่าๆสวยๆขอบตัดคมๆเลยนะพี่นะ นี่ดูยันพี่ยันด้านหลังนะนี่คมชัดเลยพี่ คมชัดเลยนะเป็นยันแบบอืมมีเลขเกิดไหมมีเลขบอกด้วยนะพี่ นี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทนะฮะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อชมพี่เหรียญหลวงพ่อชมวัดพุทธไทยสวรรค์พี่หลวงพ่อชมวัดพุทธไทยสวรรค์สองสี่เจ็ดศูนย์พี่ กะไหลทองสวยๆเลยพี่นี่กะไหลทองเห็นไหมพี่สวยเดิมนะดูเส้นเนื้อเกินเห็นไหมพี่คมชัดเลย ที่ขาโต๊ะที่ยันนะฮะนี่ที่ แขนท่านที่ศอกท่านเห็นไหมพี่สองสี่เจ็ดศูนย์นะหลวงพ่อชม วัดพุทธไทยสวรรค์นะเก่าๆสวยๆเลยให้นี่มีเนื้อเกินอยู่ที่ยันเห็นไหมพี่สวยเดิมเลยนะพี่นะดูนะนี่นี่เสมาหลวงพ่อชมวัดพุทธไทยสวรรค์เนื้อเกินเห็นไหมพี่ เส้นยาวๆเลยนะฮะนี่ เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ เก่าสวยเดิมนะเนี่ยก็ไหลทองนี่ สวยเดิมเลยผมขอ ห้าร้อยบาทนะพี่นะห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญใบขี้เหล็ก เหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วปาวโลนะพี่นะ วัดกำแพงแสนสองห้า สี่เจ็ด นี่เหรียญปลอดภัยนะพี่นะ นี่ เหรียญที่ระลึกดูต่อโค้ดพอพึ่งฮะชัดๆคมๆเลยนะพี่นะชัดๆคมๆนะฮะเก่าๆสวยๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆกันเลยดิ นี่เห็นไหมพี่เหรียญใบขี้เหล็กหลวงปู่แพ้วนะพี่นะดูนะ องค์ไหนดูไม่ชัดทักไลน์ไปดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมพี่หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมสองสี่แปดสี่นะฮะยันห้าเก่าๆสวยๆเลยฮะเนื้อทองแดงกระไหลทองหูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกพี่หูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกเห็นเนื้อเกินที่เลขสองเลขสี่ไหมพี่นี่ยาวผมชัดเลยนะพี่นะ หน้าตาคมๆชัดๆกันเลยพี่หน้าตาคมๆชัดๆนี่ขอบกระบอกสวยๆเลยฮะหลังยันห้าเดิมๆเลยนี่นี่ขอบปิ้นๆเลยนะเห็นไหมพี่ ขอบปิ้นๆเลยสวยเดิมเลยนะหลวงพ่อคงพี่ นี่ฮะเก่าๆเดิมๆเลยผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญ เสือเพ่น ปีหนึ่งเจ็ดนะฮะหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะฮะนี่ สวยเดิมเลยหลังยันตะก้อนะพี่นะ นี่ฮะปีหนึ่งเจ็ดดูหลังเสือพี่หลังเสือจะมีขีดเนื้อเกินเห็นไหมพี่ นี่เก่าๆสวยๆเดิมๆนะเป็นเหรียญลมดำสวยๆเลยนะพี่นะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงพี่นี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่สวยเดิมเลยเก่าๆเดิมๆนะ ขอบตัดคมๆนะฮะดูเนื้อเกินเห็นไหมพี่เนื้อเกินมีสี่ สามสี่ก้อนเลยเห็นไหมพี่ สวยๆเดิมๆนะเส้นขนแมวเห็นไหมครับ นี่ยาวๆเลยนะพี่นะนี่ สวยเดิมเลยพี่เก่าเดิมเลยนะฮะนี่ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะฮะ นี่สวยเดิมเลยผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเงินวัดดอนใจหอมนะรุ่นสุดท้ายพี่รุ่นสุดท้ายนี่ หลวงพ่อเงินวัดดอนใจหอมรุ่นสุดท้ายปีหนึ่งแปดสวยๆนะพี่นะ นี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ดู เก่าๆดูเดิมเลยฮะนี่ หน้าตาคมชัดดูหูห่วงคอดๆนี่เก่าๆเดิมๆเลยนะฮะ หลวงพ่อเงินรุ่นสุดท้ายพี่ วัดดอนยายหอมนะนี่นะนี่สวยเดิมแล้วยันห้าคมๆเลย นะฮะนี่สวยเดิมเลยฮะปีหนึ่งแปดพี่หูปิ้นๆเลยพี่ดูหูปิ้นๆเลยนะ เก่าๆสวยๆเลยพี่นี่ผมขอห้าร้อยบาทนะ ห้าร้อยบาทนะฮะต่อแล้วเป็นเหรียญผ้าปากนะหลวงปู่ทวดวัดช้างให้พี่เหรียญผ้าปากหลวงปู่ทวดปีศูนย์แปดนะเลื่อนสมณศักดิ์ศูนย์แปดพี่ นี่ฮะ เห็นเนื้อเกินไหมพี่โน่นเห็นเส้นขนแมวไหมพี่นี่เก่าๆเลยนะคมๆเลยนะพี่นะเสมาหลวงปู่ทวดนะเหรียญผ้าปากหลวงปู่ทวดนะฮะนี่ สวยๆเดิมๆเลยฮะนี่ตรงงวงช้างจะมีขีดนะพี่นะ เก่าๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ ดูขอบตัดนะฮะนี่ขอบตัดคมๆเลยเห็นไหมพี่ สวยเดิมปีศูนย์แปดเลื่อนสมณศักดิ์หลังพระอาจารย์ทิมนี่วัดช้างให้ สวยเดิมเลยนะครับ เก่าๆเดิมๆเลยนะหลวงปู่ทวดนะนี่ผมขอ ห้าร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะ ต่อมาเป็นหลวงพ่อแช่มวัดนายางนะพี่นะสองสี่เจ็ดสามพี่นี่หลวงพ่อแช่มวัดนายางพี่เก่าสวยเดิมหูเชื่อมห่วงเชื่อมนะหลวงพ่อแช่มวัดนายาง สวยๆเก่าๆเลยพี่นี่สองสี่เจ็ดสามหน้าตาคมๆชัดๆดูขอบนะพี่นะนี่ขอบสวยๆเลยฮะดูยันพี่ นี่ยันสวยๆเลยนะพี่นะนี่คมชัดเลยพี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะ นี่สวยเดิมเลยผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะฮะหลวงพ่อแก้วเกสาโลปีหนึ่งแปดวัดละหารไร่นะพี่นะ ระยองนะพี่นะนี่หนึ่ง ตอกเลขที่หนึ่งห้าหกพี่ หลวงพ่อแก้วเกสาโลนี่เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยพี่ดูหน้าตาหลวงพ่อนี่ คมชัดเลยนะอายุเก้าสิบสี่ปีนะฮะนี่ ดูพศนะฮะนี่สวยเดิมเลยพี่นี่เก่าๆเลยนะพี่นะ ดูขอบนะพี่นี่สวยเลย นี่วัดละหารไร่นะฮะระยองยันห้าคมคมหูปิ้นปิ้น นะฮะหูปิ้นปิ้นสวยเดิมเลยพี่ดู นี่เก่าเดิมเลยนะผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาทนะฮะต่อมาเป็นหลวงพ่อแจ่ม นี่เหรียญหลวงพ่อแจ่มนะฮะเก่าๆสวยๆเลยวัดวังแดงเหนือนะฮะนี่หลังสิงห์พี่ปีศูนย์แปดนะฮะหลวงพ่อแจ่มนะพี่นะ นี่หลวงพ่อแจ่มสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่เนื้อทองแดงได้สวยนะดูเส้นขนแมวเส้นสายฝนเห็นไหมพี่ เส้นสายฝนคมๆเลยฮะนี่เส้นเนื้อเกินเห็นไหมพี่นี่หนึ่งสอง นี่ที่บ่ายาวเลยมากเลยนะฮะที่บ่านี่เห็นไหมพี่ ที่นอนเนียนขีดยาวๆนะเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ หลวงพ่อแจ่มวัดวังแดงเหนือท่าเรืออยุธยาหลังสิงห์ปีศูนย์แปดพี่ เนื้อทองแดงนะฮะนี่เก่าสวยเดิมเลยนะพี่นะเก่าสวยเดิมเลยผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะวัดปากคลองมะขามเฒ่าสองสี่หกหกกระไหลทองนะฮะหูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกนะพี่นะ หูเชื่อมห่วงเชื่อมขอบกระบอกสามเม็ดคมๆเลยนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆสวยเดิมเลยนะพี่สวยเดิมเลย นี่ขอบกระบอกนะฮะนี่ ดูยันใบพัดนะฮะนี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยเดิมเลยนะพี่นะหลวงปู่สุขวัดป่าคลองมะขามเฒ่านะพี่นะผมขอ ห้าร้อยบาทนะพี่นะห้าร้อยบาทต่อมาเป็นหลวงพ่อทองสุข นี่หลวงพ่อทองสุข เก่าๆสวยๆเลยนะวัดตโนดหลวงนะหลวงพ่อทองสุขสองสี่เก้าสองนะพี่นะสองสี่เก้าสองสวยๆเลยพี่หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะพี่นะดูหน้าตาคมชัดเลยพี่นี่หลวงพ่อทองสุขเดิมๆเก่าๆสวยๆเลยพี่ดูนี่เป็นเหรียญแบบ สวยมากเลยนะครับเหรียญนี้นี่เป็นดูเส้นขนแมวนะฮะ สุดเต็มเลยพี่ยาวเต็มเลยเนี่ยสองสี่เก้าสองนะฮะที่ระลึกงานยกช่อฟ้าโบสถ์ เห็นไหมพี่เส้นเนื้อเกินนี่เต็มเลยนะพี่นะ เต็มเหรียญเลยนะพี่นะเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคำคนิ้งหรือคำคนึงนะพี่นะจุรามณี จุระมณีนะพี่นะปีสองเจ็ดพี่นี่ วัด สำนักสงฆ์ ถ้ำคูหาสวรรค์พี่สำนักสงฆ์ถ้ำคูหาสวรรค์นะฮะหลวงปู่คำคนิ้ง หลวงปู่คำคนิ้ง จุลมณีนะพี่นะนี่เก่าๆสวยๆนะที่หูเห็นไหมพี่ที่หูจะมีขีดเนื้อเกินเห็นไหมติ่งหูท่านนะสวยๆนะพี่เหรียญรุ่นแรกดูหูคอดๆเลยนะพี่นะหูคอดๆเลยพี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะเหรียญนี้เนี่ยสวยมากเลยพี่ นี่เก่าๆเดิมๆนะฮะนี่ อยู่โขงเจียมอุบลเลยนะพี่นะนี่เส้นเนื้อเกินเห็นไหมพี่ สวยเดิมนะนี่มีเส้นขนแมวนะฮะนี่ เก่าๆสวยๆเลยขอหูปิ้นๆเลยนะพี่นะหูปิ้นๆเลยนะ นี่ขอบเดิมๆเลยนะพี่นะหลวงพ่อคำคนิ้งผมขอห้าร้อยบาทพี่ ห้าร้อยบาทต่อมาไปเหรียญหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือ หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือหลังเก้ายอดนะพี่นะ หลังยันเก้ายอดพี่ นี่ฮะหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือนะเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยพี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆนะฮะนี่ดู ยันนี่ชัดชัดเลยนะพี่นะยันคมชัดมากเลยนะพี่ดูหน้าตาหลวงพ่อพี่ สวยเดิมเลยนะพี่นี่ ดูขอบนะพี่นะนี่ เดิมๆเลยฮะนี่ สิงนี่สวยๆเลยพี่นี่ยันเก้ายอดยอดที่สามจะมีเนื้อเกินเนี่ยพี่ ยอดที่สามจะมีเนื้อเกินนี่ ยอดที่หกเห็นไหมพี่นี่เก่าๆสวยๆเลยนะยันคมๆเลยนะพี่นะ นี่หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือพี่ผมขอห้าร้อยบาทนะพี่นะ ห้าร้อยบาทนะพี่นะต่อมาเป็นหลวงพ่อทองมาพี่หลวงพ่อทองมา วัดสว่างท่าสีร้อยเอ็ดนะปีหนึ่งแปดพี่ สวยเดิมเลยฮะหลวงพ่อทองมานะต่อโค้ดที่สังกติเห็นไหมพี่ต่อโค้ดที่สังกติหลวงพ่อทองมาเก่าๆสวยๆหน้าคมๆนี่หูห่วงคอดๆเลยนะพี่นะหูห่วงคอดๆหูห่วงสวยเลยพี่ เดี๋ยวดูขอบตัดนี่แบบอืม ตัดชัดๆเดิมๆนะหลวงพ่อทองมาพี่ สวยเดิมนะฮะในเส้นขนแมวพี่เห็นไหมสวยเดิมเลยนะนี่ หูห่วง นี่เส้นยาวไปเลยนะถึงเลขห้าเลยเห็นไหมพี่ เส้นเนื้อเกินเห็นไหมพี่เก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะนี่ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยหลวงพ่อทองมาผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญนั่งพานหลวงปู่ทิมนะปีหนึ่งแปดเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะบล็อกจิกหลังยันแปดทิศนะพี่บล็อกจิกหลังยันแปดทิศเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ อืมสวยเดิมเลยพี่ นี่ต่อโค้ดตัวทอที่ศอกด้านซ้ายนะพี่นะ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่ วัดละหารไร่ระยองบล็อกจิกพี่นี่บล็อกจิก หูปิ้นปิ้นเลย ยันแปดทิศคมๆชัดๆเลยนะนี่ผมขอห้าร้อยบาทพี่ห้าร้อยบาทนะต่อมาเป็นหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังรุ่นหนึ่งนะ เนื้อทองแดงพี่ปีหนึ่งเก้านะพี่นะหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนี่เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะนี่ หน้าตาคมๆชัดๆเลยพี่ดูนะนี่นี่นี่สวยๆเลยนะพี่ นี่ สวยเดิมเลยนะพี่นะนี่สวยเดิมเลยพี่ เก่าเดิมๆเลยนะเก่าๆเดิมๆเลยนี่ ปีหนึ่งเก้าวัดโป่งกระสังนะสวย นี่สวยเดิมนะหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสัง ผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันพี่ห้าร้อยบาทเช่นกันต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อตาบเสมาหลวงพ่อตาบพี่วัดมะขามเรียง เสมาหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนี่เสมาหลวงพ่อตาบหน้าตาคมชัด นี่สวยๆเดิมๆเลยพี่นะขอบคมๆเลย นี่วัดมะขามเรียงสวยเดิมเลยนะพี่ นี่สวยเก่าเดิมเลยนะผมขอห้าร้อยบาทพอพี่ ห้าร้อยบาทต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่บุญมี หลวงปู่บุญมีวัดเขาสมอคอนปีหนึ่งเก้านะฮะนี่ ท่าวุ้งลพบุรีนะพี่นะนี่สวย เก่าเดิมเลยพี่นี่สวยเก่าเดิมเลยนะวัดเขาสมอคอนหน้าตาคมชัดเลยครับหลวงพ่อบุญมีวัดเขาสมอคอนนะพี่นะนี่ ท่าวุ้งลพบุรีปีหนึ่งเก้าหูปิ้นปิ้นเก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ เก่าๆสวยๆเดิมๆเลยนะผมขอห้าร้อยบาทเช่นกันนะพี่นะ อ่า ห้าร้อยบาทเช่นกันดูให้ชอบนะพี่นะฮะดูชอบดูให้ใช่ดูถูกใจองค์ไหนโทรมาปิดกับเราได้เลยนะครับทางร้านเรายินดีให้บริการทุกท่านนะฮะใครมาก่อนได้ก่อนนะพี่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อๆไปนะและเพื่อเป็นกำลังใจให้ร้านเฮงๆด้วยนะครับอันนี้ร้านเฮงๆลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ